แฟนคลับหลายๆคนก็ยังคงเชียร์ให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์และคุณต่ายชุติมา อดีตภรรยากลับมา return กันอีกครั้ง ล่าสุดหลังจากที่หลายๆคนกำลังเชียร์แม่ต่ายก็ได้ออกมาตอบแล้ว หลังมีคนถามในขณะที่แม่ต่ายกำลังไลฟ์สดขายของ โดยมีคนถามว่าแม่ต่ายคว่ำเรือจริงเหรอ คุณต่ายตอบว่า จริงๆก็คว่ำตลอดนะ คว่ำตลอดเลยไม่เคยหยุดคว่ำ คว่ำเรือตอทอเข้าไปคว่ำตลอด คว่ำเลยขยุดแจว เรียกได้ว่างานนี้ดูเหมือนว่าจะลุ้นกันไม่ขึ้นแล้วจริงๆ ทำเอาแฟนคลับถึงกลับถอดใจและบอกว่า รอบนี้ยอมแล้วแม่ยอมจริงๆ เข้าใจแม่ต่ายทุกอย่างค่ะ ด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม แม่พร้อมให้แจวเมื่อไหร่ ก็พร้อมกลับมาแจวทุกเมื่อนะคะ อย่างไรก็ตามอย่างที่เราได้เห็นกันก็คือ พ่อทิมกับแม่ต่ายช่วยกันดูแลน้องพี่พิมพ์ดีมากๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สถานะสามีภรรยา แต่ก็ยังคงเป็นคุณพ่อ